พวงมาลัยดอกมะลินะครับจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่นะครับของเมืองแม่เหียะนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ตำบลสุเทพแล้วก็ตำบลตลาดบางเสียนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ตัวแทนค่ะ
สำหรับประเด็นในวันนี้นอกจากจะเป็นการรับฟังความคิดเห็นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพี่น้องประชาชนที่มาให้การต้อนรับ
ค่ะ ชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มารับฟังความคิดเห็นนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะก็
บรรยากาศตอนนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะ
ใช่ค่ะก็ องค์กรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของทางภาคเหนือของเรานะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ความสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะคะ
เวลา3 วันที่มาที่นี่ ก็มารับฟังปัญหาและก็โอกาสต่างๆที่จะ พัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ให้เจริญแล้วก็พี่น้องเรื่องของโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมทั้งยิ่งเรื่องของสนามบิน เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจุดหนึ่ง ที่จะทำให้การท่องเที่ยวเราเจริญรุ่งเรืองได้ที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่ ก้าวไปข้างหน้า เป็นไปตามศักยภาพที่ควรจะเป็น
ฝ้าเพดานบ้าน เครื่องใช้ที่อยู่ในครัวเรือนนะคะได้รับผลกระทบ 2 เรื่องเสียงดังมากเพราะลมส่งท้ายของเครื่องบินบางทีก็หมุนทั้งหลังคานะคะบางทียกเป็นแผ่นถามว่าร้องขอ ท่านผู้มีอำนาจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาเยียวยาดูแล ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะคะเพราะที่ผ่านมา4 ปี ชุมชนนิมานไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับการดูแลจากการท่า การท่าเคยพูดเคยสัญญาว่าจะเข้ามาดูแลให้ความรู้ ให้สิ่งต่างๆแต่ ไม่มี ตอนนี้ จึงขอเรียนท่านนายกเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ดีขึ้น ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับประเด็นในเรื่องของความคิดเห็นนะครับจากประธานชุมชนนิมานนรดี
เจ้าหน้าที่อะค่ะของโรงพยาบาลตอนนี้ขาดแคลนมาก ท่านบอกว่าท่านจะบ่ายดึกถึงบ่ายเช้าเนี่ย เงินเดือนมันน้อยเดียวนะคะท่าน
กิจแล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเดือนต่างๆเรียนเชิญ
ครับขอเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมท่านที่สวยงามของหัวหน้างานครับอันนี้นายกฟังได้นะครับพักผ่อนกลางคืนเช้ามาก็ต้องมาทำงานและสามครับนักเรื่องแออัดผู้คนกันนักรถกติดนะครับอันนี้ก็ขอฝากท่านเลยครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งครับแต่ผมก็
มันไม่ใช่เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนละมันจะเป็นการพัฒนาที่ ใช้เวลา 2-3 วันในตรงเนี้ยคือท่านอยากจะมาเพื่อ ยืนยัน
ทักษิณ ได้ทำโครงการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนหรือ
ขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าในส่วนของการดำเนินการนะครับตามแผนการขยายภาค
ยืนยันครับว่าไม่ได้มาขายฝันไม่ได้มาแค่ รับฟังเฉยๆมีความตั้งใจจริงครับที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อะไรที่ทำให้ได้ก่อนก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ ขอความเห็นใจว่าจะพยายามทำอยู่นะครับไม่ได้มาแค่ เยี่ยมเยียนแล้วก็ขายฝันระยะสั้น ตั้งใจจริงใจมาพูดคุยจริงๆอยากต้องการทราบปัญหาจริงๆตลอด3วันที่ผ่านมานะครับมีการประชุมเมื่อเช้าก็ประชุมกับทางท่านผู้ว่าตั้งแต่เช้าทั้ง2วัน เป็นอาหารเช้าแล้วก็สั่งการสรุปที่เราได้ไปพูดคุยมาทุกๆเรื่อง เมื่อกี้มีท่านท่านบอกว่าอันนี้ผมมานี่มาพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นผมพูดแค่เรื่องเดียว คือเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นด้วยซึ่ง ถ้าเกิดท่านติดตาม นโยบายของรัฐบาลเรามีหลากหลายนโยบายนะครับไม่ใช่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอย่างเดียวเรื่องรายได้ของพี่น้องเกษตรกรที่เราจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ นะครับโดยที่เราการใช้การตลาดดำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้มีอีกหลายๆอย่างครับเรื่องระยะกลางระยะยาวก็อย่างที่บอกไปแล้วเรื่องของการสร้างสนามบินใหม่ อันนี้ข้าราชการ การเมืองแล้วก็ข้าราชการประจำที่นั่งอยู่บนเวทีนี้ทุกคนเห็นด้วยครับเรื่องของการสร้างสนามบินแห่งที่2เราอยากสร้างเรามีความตั้งใจจริงๆที่จะสร้างไม่ใช่ว่ามาพูดเฉยๆนะครับก็เข้าใจว่าอาจจะพูดกับหลายรัฐบาลแล้วนะครับผมคงไปตอบแทนไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่เกิดขึ้นแต่รัฐบาลนี้มีความพยายามอย่างสูงสุดครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาระยะยาว นะครับที่จะไปเปิดสนามบินแห่งที่2นะครับ